ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ห้าแปด ห้าแปด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก เก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้า นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยเฉพาะ ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยพิเศษสำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า